สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ที่สันติภาพฟาร์มเนาะสันติภาพ
ครับสันติภาพฟาร์มสุรินทร์ครับ
ครับอยู่กับคุณแจ็คนะครับผมนะเป็นฟาร์มที่
ครับผม
breed พวกไหนไว้ครับตอนนี้
ลูกผสมชาโลเล่แบงกัสแล้วก็ลูกผสมบีมาเตอร์
นะครับผมนะนี่จะเห็นว่าโอ้มีวัวสวยๆเยอะเลยครับที่ฟาร์มนี้ เป็นแม่พื้นฐานที่เป็นแบงกัสชาโลเล่บีฟมาสเตอร์
ครับ
ที่โครงสร้างดีมากๆนะครับผมนะแล้วแผนการ breed เป็นยังไงบ้างครับพวกนี้ใส่ชุดไหนเข้าไป
อ่า ปีนี้ก็ตั้งใจปูพรมMissori Outlaw เพราะว่า
Missori Outlaw นะครับ
แม่หลักๆเราส่วนใหญ่มันจะเป็นวัว พื้นฐานคือเป็นลูกผสมชาเล่สายเก่ามันจะมีเขา
ครับ
ทีนี้พอเราเติมความตั้งใจก็คืออยากได้ลูกที่เป็นโคเลต ก็คือเติม Missori Outlaw เข้าไปก่อน
เอารอเป็น homozygous นะครับผมนะไม่มีเขาโดยกำเนิดนะครับตัวนี้ นี่ใส่เข้าไป แล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ระดับโลกนะครับผม Missori Outlaw นี่ เดี๋ยวผมพาเดินตัวอื่นที่นี่คือต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าแม่พื้นฐานที่ฟาร์มเนี้ย โครงสร้างดีมากๆนะครับผมนะ สวยๆมากมายหลายตัวเลยเดี๋ยวให้พี่แจ็ค พาเดินชมแม่พันธุ์เรานิดนึง
อ๋อได้ครับ
ครับเดี๋ยวเดินชมแม่พันธุ์กันนะครับ
อันนี้ก็ ท้องมิสซูรี่จะออกกลางเดือนเมษาเนี่ยครับ
ตัวนี้ก็เตรียมคลอด Missori Outlaw นะครับผมนะ
ใช่ครับ
กลางเมษา ตัวนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ที่เยี่ยมมากๆตัวหนึ่งนะครับผมมีความลึกนะครับตัวนี้ใหญ่ลึกนะครับ เนี่ยแม่พันธุ์อย่างเงี้ยถ้าใส่ Missori Outlaw เข้าไปนี่โอ้โหเด็ดเลย นะครับผมนะ เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆจะมีตัวหนึ่งโอ้โหเป็นตัวแม่พื้นฐานที่น่าจะเป็นตัวท็อปของที่นี่เลย สันติภาพฟาร์ม จะเป็นตัวนี้ก็ลูกบีมาเตอร์ นี่ตัวนี้ นี่ครับผม ใหญ่ยาวตัวนี้ อันนี้ก็เตรียมใส่ Missori Outlaw ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ท้องแล้วท้องมิสซูรี่เอารอได้5 เดือน
ตัวนี้ท้อง Missori Outlaw นะครับผมนะท้องได้5
ครับ
เดือนแล้ว
ครับ
โอ้โหลูกออกมานี่ จริงๆเตรียมทำประกวดได้เลยครับ
มี3-4แม่ที่5แม่ที่ท้อง Missori Outlaw